พรุ่งนี้หยุดไหม
หยุดค่ะ
แล้วมีการ์ดวันพ่อวันเพิ่มไม่มีเลยเหรอ มีจริงหรือเปล่า
ในกระเป๋าเดี๋ยวจะล้างเท้าให้กลับบ้านก่อน
โอ้ย จะล้างเท้าให้ด้วยเหรอ
Omelet Kids Club อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะคะ
นี่น้องเชเบตมารับพี่ใช่ไหมครับผม นี่สแกนเองด้วยดูดิ เพราะว่าปีหน้าน้องเชเบตก็ต้องมาเรียนแล้วใช่ไหมครับ แต่เรารอดูออมเล็ตออกมากันนะครับตอนนี้มารับอุ้ยสแกนไม่ติดสแกนไม่ติด เอาแล้วสแกนไม่ติด ได้ยังคะได้แล้วเดี๋ยวรอดูนะครับว่าออมเล็ตจะออกมาหรือยังนะ มาแล้วมาแล้วออมเล็ตมาแล้วออมเล็ตมาแล้วออมเล็ตมาแล้ว ออมเล็ตมาแล้วอ้าวไม่ใช่พ่อเอ็มดูผิดคน มาแล้วมาแล้วคนนี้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 ถือขวดน้ำมาแล้ว สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะลูก สวัสดีน้องด้วยสวัสดีน้องหน่อย <laughs> น้องสวัสดีพี่ยังน้องอ่ะ จริงๆพี่ไม่ต้องสวัสดีน้องนะครับสวัสดีออมเล็ตนะเลิกเรียนแล้วปะไปเอากระเป๋ากัน วันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับเรามีคนรับใช้นะครับคือน้องเชเบตนะครับวิ่งไปเอากระเป๋าให้ออมเล็ตอีกแล้วนะ วันนี้แม่วุฒิจะพาไปเที่ยวไหนครับ
เที่ยวเดอะมอลล์
ไปเดอะมอลล์บางแคนะไปซื้อของนะครับ แล้วตอนนี้ก็หากระเป๋าให้ออมเล็ตก่อนนะครับ ต้องมีล้อลากเลยนะครับ เด็กลากกระเป๋าของเรานะ ทำหน้าที่ได้อย่างดีเยี่ยมไม่เคยขาดตกบกพร่อง มารับพี่ทุกวันแต่ยังไม่ได้เรียนนะครับเขาอยากไปเรียนมากเลยนะน้องเชเบตเนี่ย เราลากกระเป๋าไปลากกระเป๋าไปขึ้นรถนะรถของเราจอดอยู่ตรงนั้นไงคันสีดำใหญ่ๆนะครับเดี๋ยวเราไปขึ้นรถกัน ขึ้นรถเสร็จแล้วทำยังไงคะ
เบลค่ะ
ใครคาด belt จะได้ดูหนังนะครับเดี๋ยวจะเปิดหนังเปิดการ์ตูนให้ดูนะมีจอทีวีอยู่ข้างบนตรงนี้ด้วย เชเบตงองแงอยู่แล้วนะครับนี่ ดื้อแล้วครับไม่ยอมรัด belt นะ ออมเล็ตคะออมเล็ตถอดแมสออกแล้วออมเล็ตวันนี้ออมเล็ตกินข้าวเที่ยงกับอะไรคะ
กินข้าวกับไก่ค่ะเอาไปกิน2ถ้วยค่ะ
สองจานหรือสองถ้วยคะ
2จานค่ะ
อ๋อกินข้าวเยอะเลยนะแล้วเงินใช้หมดไหมเงินอะ เงินใช้40ใช้หมดเลยเหรอ โหกินอะไรบ้างอะ เอาไปแบ่งเพื่อนหรือเปล่า40 บาทใช้เยอะมากเลย โอ้
พ่อเอ็มคะอร่อยจังไม่จัง
เอาคาด belt ไม่ได้เหรอเดี๋ยวช่วยตอนนี้เรากำลังจะไปเที่ยวเดอะมอลล์นะดีใจไหมพรุ่งนี้หยุดไหม
หยุดค่ะ
แล้วมีการ์ดวันพ่อวันเพิ่มไม่มีเลยเหรอ มีจริงหรือเปล่า
ในกระเป๋าเดี๋ยวจะล้างเท้าให้
โอ้ย จะล้างเท้าให้ด้วยเหรอล้างเท้าแล้วก็ให้การ์ดใช่ไหมมีดอกไม้ด้วยปะ อุ้ยดีใจจังเลยพ่อเอ็มไม่เคยมีเลย
แต่
เชเบตล้างเท้าให้พ่อเอ็มด้วยไหมเชเบตล้างเท้าด้วยนะเชเบตกำลังงอนอยู่นะครับ
คุณครูบอกว่าเอากะละมังมาแล้วใส่น้ำแล้วถูแล้วก็เช็ดเท้าแล้วก็
เช็ดเท้าใครเช็ดเท้าตัวเองหรือเปล่า
ให้ ตัวเองค่ะ
เช็ดเท้าให้คนเป็นพ่อใช่ไหมดีมากเลย
ใช่ค่ะแล้วก็ให้กลาสแล้วก็จุ๊บแล้วก็กอด
ล้างเท้า จุ๊บแล้วก็กอดแล้วออมเล็ตกล้าทำไหม แล้วเราจะทำให้เพื่อนๆดูเป็นตัวอย่างไหม เดี๋ยวเราถ่ายคลิปให้เพื่อนๆดูนะเดี๋ยวให้แม่ปูเป็นคนถ่ายนะวันพ่อนะคะ
แต่ต้อง ส่งไปให้คุณครูดูด้วย
โอ้ยต้องให้คุณครูดูด้วยเหรอโอ้โหเขาจะได้รู้ว่าทำจริงหรือเปล่าใช่ไหม
ว่าทำจริงหรือเปล่า ถ้าไม่ทำจริงก็จะไม่รับทราบ
ไม่รับทราบว่าเราทำแล้วใช่ไหมแล้วฟันปลอมอ่ะไม่ใช่ฟันปลอมฟันน้ำนมเมื่อไหร่จะหลุดอ่ะฟันน้ำนมอ่ะ อย่าโยกยังข้างบนอ่ะ ไอ้ข้างบนอ่ะโยกยังฮะ
นี่ฟันซ้อนสองอัน
ไอ้ข้างล่างโยกแล้วเหรอโอ้ยฟันซ้อนแล้วใกล้หลุดแล้วสวยเหมือนกันนะเนี่ยเราเนี่ยทำตัวดีๆนะครับเป็นเด็กดีนะวันพ่อแล้วก็เดี๋ยวล้างเท้าพ่อกันนะพ่อก็อยากให้ลูกๆเป็นเด็กดีทุกคนนะครับเข้าใจไหมเชเบต
ฟันซ้อนสอง
เข้าใจไหมคะ เป็นไงอิจฉาไหม
อิจฉาสิ
แล้ววันแม่ที่ผ่านมาเขาล้างเท้าให้ไหมเนี่ย
ไม่ได้ล้างเท้า
โอ้เพราะวันแม่ตอนนั้นมันไม่มีมันเป็นโควิดเนาะไม่ได้ไปเรียนคุณครูคงไม่ได้บอกนี่เขาเชื่อครูหรือเปล่าเนี่ย
ก็น่าจะเชื่อครูมากกว่าพ่อแม่
แต่เราก็เคยให้เขาทำอยู่นะแต่เขาคงเชื่อครูมากกว่านะครับ
ใช่
แต่พ่อเอ็มอ่ะต้องเขียนลายกระดาษหนึ่งด้วยนะอยู่ในสมุดการเรียน
อ๋อต้องเขียนว่าลูกล้างเท้าให้แล้วอย่างนี้เหรอ
ใช่ค่ะแล้วก็ติ๊กถ้าไม่ล้างเท้าก็กากบาท
อ๋อเดี๋ยวให้ออมเล็ตล้างเท้าให้พ่อเอ็มแล้วพ่อเอ็มกากบาทได้ไหม
ไม่
<laughs> โกงไง โอเคนะครับคลิปมารับออมเล็ตก็แค่นี้นะก็ได้คุยกับออมเล็ตนะครับไม่ค่อยได้คุยเลย โอเคคลิปนี้ไปละปกติจะเล่นอย่างเดียวเลยเจอกันใหม่คลิปหน้านะสวัสดีครับบ๊ายบาย ไปเที่ยวเดี๋ยวมอกันนะบ๊ายบาย
ไม่